นี่คือ Genshin Impact กับ patch ใหม่ สามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งต้องบอกตรงๆนะ เขาบอกว่า เออถ้าเกิดว่าคุณอาร์มทำคอนเทนต์ในแบบว่าเคยเล่น Genshin Impact อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ คุณอาร์มก็สามารถที่จะไปโชว์ map ใหม่ คุณอาร์มสามารถที่จะไปเอ่อดูตัวละครใหม่ อีเวนต์ใหม่นะ ผมก็อ๋อได้เลยครับ เสร็จแล้วผมก็กด map ดู ผมก็รู้สึกว่า map ผมนี่มันโบมากๆ มันมัน <laughs> อินาซุมะ <laughs> คืออะไร <laughs> ซูเมรุคืออะไร <laughs> แล้วคือคอนเทนต์ก็คือเบิ่มเบิ่มเล่นกัน สามสี่ วัน แตกดีกว่า มันก็เลยแบบว่าเออผมควรจะทำทำอะไรเหรอครับมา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 นี่ก่อนนี่ก่อน ตัวใหม่ตามบีฟเลยนะ ตามบีฟ เอ้ยพี่ติโอ อันนี้มันคือเดนโดเนี่ยมันเข้ากับไฟฟ้าเปล่าวะไออาร์กิเวตเนี่ยคือมันเป็น damage พิเศษปะ คือถ้าเขาเท่ดีอ่ะ เออแม่ง damage แม่งแรงดีว่ะ โอ้โหเนี่ยแม่งแบบสะใจมากเวอร์ไปหน่อยวะ เออจริงๆตั้งแต่มีเดนโดคือเคอร์ฉิงคือเคอเคอเคอร์ฉิง comeback หรอ จริงเปล่า อ๋อเพราะว่าเขารู้แล้วเพราะว่ามันบ่นว่าไฟฟ้าแม่ง reaction แม่งกากที่สุดถูกป่ะ โอ้ อย่างนี้ก็คือต้องมีป่ะแล้วก็คือเราก็มีแบบน้องอะไรนะ เราก็มีแบบโชกุนอ่ะเรามีเรเดนโชกุนด้วยอ่ะ แล้ว ulti น้องเขาทำอะไรเนี่ยโคเล โอ้ยงี้งี้งี้ธาตุดินก็ไม่ต้องเล่นแล้วดิ โอเคโอเคงั้น ulti โคเล่ ulti โคเล่ อ๋อแล้วก็ ulti ลิซ่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อ โอเค I get it I get it อ่ามี banner ตัวใหม่มีจงลีรีรันโอติเบอร์ อืม โอเค ระหว่างเดนโดตัวใหม่กับคุณปู่ต้องกดคุณปู่หรือเปล่าอ่า สักหน่อยแล้วกันเดี๋ยว ตัวละครใหม่มามันเดนโดมันมันมัน complement กับตัวละครสายฟ้าเพราะว่ากูตัวละครสายฟ้ากูเยอะมากแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ไหวผมต้องมาหาพี่ปู่ก่อนเลยโมแลกของเราเพราะกูยังไม่มีสักตัวหนึ่งดังนั้นวันนี้นะครับมากันสักหน่อยขอจงลีที่เก่าผมอะคือเจ้าแม่กวนอิมถูกป่ะแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยนะครับติดลิขสิทธิ์ <laughs> ดังนั้นผมก็จะต้องเปลี่ยนเพลงในการในการที่จะมาขอนั่นก็คือ โอ้ พร้อมไหม เฮ้ยเฮ้ยยัง โอ้ พร้อมยัง ไปเป็นผู้ว่ากทม ไป วิโรจน์ไม่ช่วย ขอขอขอต้องต้องเต็มเพลงนิดนึงหรือเปล่ามันต้องมาตั้งแต่เริ่ม อ่ะ intro intro มา
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก เลือกพรรคก้าวไกล
ไป
ยี่สิบสองพฤษภา กาเบอร์หนึ่ง
เลือกวิโรจน์ก้าวไกลกาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าวไกล อันนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ไปแอบเปิดไม่ได้ไปอะไรมานะเรเดนโชกุนก็คือคลิปนั้นแล้วก็คือเข้าเกนชินอีกทีก็คือตอนนี้แล้วนี่กูกูบอกเลยว่ากูใส่เสื้อมาเพื่อเพิ่มพลังธรรมชาติเห็นปะคือพรรคก้าวไกลอ่ะคือแม่งให้เราได้อยู่แล้วอ่ะ ตัวอวยสัตว์ตัวอวยแล้วตังค์เราเหลือเท่าไหร่เนี่ยอ๋อเหลือเยอะอยู่นะ มึงว่าวิโรจน์จะช่วยกูอีกปะ
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก
เลือกพรรคก้าวไกล ยี่สิบสองพฤษภากาเบอร์หนึ่งเอ้ย
วิโรจน์ก้าวไกลกาเบอร์หนึ่งเลือกวิโรจน์ก้าว
โอเค
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเป็นผู้ว่ากทม เลือกตั้งสก
โอเคคุณวิโรจน์เชิญออกแป๊บ
มาแล้วครับผมอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพ
เฮ้ย ไม่มา
ได้นโยบายเสียงประชาชนมาเป็นที่ตั้งเราจะรับฟังทุกคนต้องการกรุงเทพจะต้องน่า จะต้องมีสุขภาพดีสิ่งแวดล้อมดีเศรษฐกิจดีเดินทางดีปลอดภัยดีโครงสร้างดีบริหารจัดการดี เรียนดีและสร้างสรรค์ดี
ผมชัชชาติสิทธิพันธ์อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มาร่วมกันมาทำงานด้วยกัน มาทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนครับ
กูควรจะรับงานเกนชินบ่อยๆหรือเปล่าวะ โอ้โห เป็นไง ผมบอกแล้วป่ะ ว่าเนี่ยคือเกมที่รักเราป่ะ แชท เฮ้ย ทีเดียวอยู่เลยเปล่า